ชวนมาดูไอเดียเก๋ๆใช้กระดาษทิชชู่ประดิษฐ์เป็นเสื้อสไบ กระดาษทิชชู่ราคาเพียงแค่ม้วนหลัก10 บาท ที่นางฐิติรัตน์ สุรพลพินิจอยู่บ้านเลขที่ 67 หมู่ที่ 6 ตำบลเจ็ดเสมียน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ซึ่งมีความรักด้านศิลปะการเย็บปักถักร้อย และมีความคิดสร้างสรรค์ สามารถนำกระดาษทิชชู่มาต่อยอดเพิ่มมูลค่าเป็นผลิตภัณฑ์มาลัยข้อมือ และมาลัยในรูปทรงต่างๆ ได้อย่างงดงาม เหมือนกับดอกมะลิหรือดอกพุดเป็นดอกไม้ที่ใช้ร้อยมาลัยจริงๆ อีกทั้งสามารถเก็บไว้ได้นานกว่ามาลัยสดทั่วไปที่จะเหี่ยวเฉาไปกับกาลเวลา นางฐิติรัตน์ได้นำกระดาษทิชชู่ที่ทำเป็นดอกมะลิมาร้อยเรียงต่อกันเป็นตาข่าย จนกลายมาเป็นเสื้อสวมใส่ และเป็นสไบคลุมไหล่ที่สวยงามเก๋ไก๋สไบมีความยาวประมาณ 3 เมตร ใช้กระดาษทิชชู่ทำดอกมะลิถึง 30,000 ดอก ในการร้อยทำสไบออกมาได้อย่างสวยงามและแปลกตา ส่งเข้าประกวดในการจัดงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ได้รับการตัดสินให้ได้รับรางวัลชนะเลิศ สำหรับการประดิษฐ์ดอกมะลิจากกระดาษทิชชู่ มีขั้นตอน แบ่งกระดาษทิชชู่ให้เท่ากันเป็นสี่เหลี่ยม ใช้กรรไกรตัดแบ่งเป็นชิ้นให้เท่ากัน แล้วใช้ไม้จิ้มฟันที่มีปลายแหลมเสียบหมุนที่กลางกระดาษทิชชู่ และใช้กระดาษทิชชู่อีกแผ่นทำลักษณะเดียวกันอีกชั้นหนึ่ง คล้ายๆกับการหุบร่มหรือรูดกระดาษลงมาที่โคนไม้ จากนั้นจะเอากระดาษสีเขียวอ่อนพันที่โคน แล้วจึงใช้กาวเคลือบ โดยเฉพาะงานประดิษฐ์ดอกมะลิ จะมีลักษณะที่ทำให้ดอกมะลิกระดาษทิชชู่เงางาม ลดการเกิดความชื้น มีความคงทน นางฐิติรัตน์ สุรพลพินิจกล่าวว่า ครั้งแรกจากที่ทำมาลัยแบบต่างๆมาแล้ว ตอนนี้มีวิวัฒนาการเปลี่ยนไป ต้องปรับปรุงให้ก้าวล้ำนำสมัยมากยิ่งขึ้น รู้สึกภาคภูมิใจมากจากที่ทุกคนเห็น เคยสวมใส่บอกว่าสวยงาม ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ประกวดชุดมาลัยผ้า มีนางแบบหลายคนเข้าแข่งขัน และสามารถชนะเลิศได้ที่หนึ่งของการประกวดมาแล้ว กรรมการมองถึงความแปลกและสงสัยในการใช้วัสดุประดิษฐ์ทำเป็นเสื้อ เป็นสไบ ทุกคนคิดว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ส่วนหนึ่ง เพราะว่าในราชบุรีมองว่ายังไม่เคยเห็นที่ไหนว่ามีแบบนี้
กระดาษทิชชู่ที่เอามาทำดอกนี้คือ 3,000 ดอกค่ะ
3,000 ดอก
ค่ะ
ถ้าคิดเป็นมูลค่าเป็นเงินต่อตัวเนี่ยเท่าไหร่
ก็ต่อตัวถ้าเบ็ดเสร็จตอนนี้เลยนะคะ ถ้าตัวที่ใส่ก็ตกคือ 2,500 ค่ะ
2,500
พร้อมค่าแรงค่ะ
แล้วสบายนี้อีกกี่รอบ
ก็สบายอะจำนวนดอกนะคะ มันจะมีคือเราพูดได้เลยว่าคือเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นต้นแบบคือเราทำโชว์เราก็จะใช้จำนวนดอกเยอะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างลูกค้าเลือกอะไรสนใจอะเราก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ดอกอะคือ10,000 ดอก เพื่อมันก็จะได้มองว่า แบบ ลดต้นทุนไปอีกแล้วราคามันก็สามารถแบบไปด้วยกันได้อะค่ะ
กระดาษทิชชู่1ม้วนสามารถทำเป็นดอกมะลิได้จำนวนมาก ทำเสื้อใช้ประมาณ 3,000 ดอก ถ้าคิดเป็นมูลค่าเสื้อตัวที่ใส่นี้ประมาณ 2,500 บาท พร้อมค่าแรง ส่วนสบายจะใช้กระดาษทิชชู่ทำดอกมะลิประมาณ 30,000 ดอก นอกจากนี้ยังทำมาลัยก่อนหลายขนาด มาลัยแขวนรถ มาลัยงานแต่ง เครื่องไตรงานบวช พวงกุญแจ กิ๊บติดผม หรือตามแบบที่ลูกค้าสนใจ มีให้เลือก สามารถทำตามลูกค้าสั่งได้ สินค้าจะทำมาจากกระดาษทิชชู่เกือบทั้งหมด เพราะบางอย่างจะทำจากกระดาษสา และดอกรักที่ทำมาจากพลาสติกด้วย ลูกค้าสามารถสั่งได้ตามความชอบใจ ช่วงที่ผ่านมายังเป็นวิทยากรสอนให้กับผู้ที่สนใจ หรือกลุ่มที่คิดประกอบเป็นอาชีพด้วย ท่านใดสนใจอยากเรียน อยากศึกษาเป็นอาชีพ หรือสั่งซื้อสินค้าจะมีแบรนด์เป็นเพจ มาลัยคุณหญิง หรือโทรติดต่อได้ที่โทรศัพท์หมายเลข 089-536-3564 ค่ะ